จากกรณีที่สังคมกำลังเฝ้ารอผลสอบกรณีเอื้อประโยชน์ให้ทักษิณชินวัตรในการเข้าพักรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจโดยเฉพาะการส่งผลสอบของกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติโดยเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2567 เว็บไซต์สำนักข่าวอิสราได้เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวเนื่องกับกรณีดังกล่าวโดยระบุบางช่วงซึ่งมีเนื้อหาที่สำคัญว่าเหตุการณ์ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม 2566 และต่อเนื่องมาอีก 181 วันจนเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2567 มีการแถลงออกมาอย่างชัดเจนขององค์กรตามรัฐธรรมนูญที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนคือกสม.โดยนายวสันต์ไพหลีกลี้กรรมการกสม.ได้แถลงผลสอบนายทักษิณชินวัตรว่าได้รับสิทธิรักษาพยาบาลดีกว่าผู้ต้องขังรายอื่นโดยผลการตรวจสอบชี้ว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพและโรงพยาบาลตำรวจเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมดังนั้นคณะกรรมการสิทธิ์จึงมีความเห็นว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพโรงพยาบาลตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าข่ายกระทำความผิดการเอื้อประโยชน์ให้แก่บุคคลอันอาจเป็นการกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการกล่าวเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้นซึ่งย่อมทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตลอดและเป็นอย่างดีไม่ว่าจะมาจากการปฏิบัติหน้าที่ตามปกติหรือมาจากการที่ต้องดูแลบุคคลสำคัญที่มีผลต่อการดำรงตำแหน่งทางการเมืองของตนโดยรัฐธรรมนูญมาตรา 164 วรรค 1ได้มีการบัญญัติไว้ในเรื่องหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าในการบริหารราชการแผ่นดินคณะรัฐมนตรีต้องดำเนินการตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญตามกฎหมายและนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภาและยังต้องปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเสียสละเปิดเผยและมีความรอบคอบและระมัดระวังในการดำเนินกิจกรรมต่างๆอีกทั้งต้องปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมซึ่งกำหนดมาตรฐานไว้ทั้งในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตการรู้เห็นหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตนแสวงประโยชน์โดยมิชอบและการให้ข้อมูลข่าวสารตามข้อเท็จจริงแก่ประชาชนหรือสื่อมวลชนโดยถูกต้องครบถ้วนและไม่บิดเบือนแต่จากการตรวจสอบของคณะกรรมการสิทธิ์ได้แถลงต่อสื่อมวลชนมีความเกี่ยวข้องถึงผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอย่างปฏิเสธไม่ได้เพราะมีหน้าที่ทั้งโดยตรงตามกฎกระทรวงและมีหน้าที่ในการกำกับดูแลหน่วยงานในสังกัด ดังนั้นบุคคลที่เกี่ยวข้องในตำแหน่งรัฐมนตรีจึงมีข้อสงสัยในเรื่องการมีผู้มีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์และในเรื่องการมีพฤติกรรมที่อาจเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงซึ่งเป็นคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามของความเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 อันอาจทำให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 หรือไม่ และการแต่งตั้งรัฐมนตรีที่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามย่อมทำให้นายกรัฐมนตรีที่เสนอแต่งตั้งเป็นผู้ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมที่ทำให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงไปด้วยตามแนวการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งล่าสุดในรายชื่อครม.แพทองธารปรากฏว่าชื่อของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องยังคงได้นั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต่อดังนั้นการออกมาชี้เป้าของสำนักข่าวอิสราที่มีนักร้องจ้องจะสอยในประเด็นนี้อยู่แล้วจึงอาจทำให้นายกแพทองธารและครม.มีสิทธิ์ตายหมู่ซ้ำรอยกรณีของนายเศรษฐาทวีสินก็เป็นได้